วันนี้ครูอ้ายมาเข้าร่วมกิจกรรมการจัดนิทรรศการ โครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ย้อนรอยประวัติศาสตร์ไทย สู่สมัยสากล บนรากฐานการเรียนรู้สู่การเป็น soft power ค่ะ เดินเข้ามาถึงหน้างานนะคะ ก็มาลงทะเบียน เข้ามาในงานคนเยอะมากๆเลยค่ะ ลงทะเบียนเสร็จก็จะได้เกียรติบัตรมาเป็นแบบนี้เลย ข้างในก็จะจัดซุ้มเกี่ยวกับ soft power ของแต่ละสหวิทยาเขตต่างๆเลยค่ะ ซึ่งครูอ้ายอยู่สหวิทยาเขตเอกาทศรสค่ะ ถัดมาก็จะเป็นสหวิทยาเขตสุพรรณกัลยาค่ะ ต่อด้วยสหวิทยาเขตพุทธชินราชค่ะ และก็มาหยุดอยู่ที่ซุ้มของดีอำเภอวัดโบสถ์ของสหวิทยาเขตวังจันทร์นั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นสหวิทยาเขตหลวงพ่อเพชรค่ะ และแล้วครูอ้ายก็มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ เป็นซุ้มข้าวพันธุ์ของสหวิทยาเขตพระแท่นศิลาอาสน์ค่ะ ยืนดูเด็กๆทำตอนแรกก็เพลินมากเลยค่ะ เห็นแล้วก็อยากไปทำเลย แต่ว่าก็อย่าเลยค่ะ ยืนดูอยู่ห่างๆดีที่สุดแล้วค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่รอคอยแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ของครูอ้ายเองค่ะ หลังจากที่ยืนต่อคิวมานานค่ะ ได้แล้วค่ะ เอ๊ะ เขาให้มาเข้าร่วมงานค่ะ แต่ครูอ้ายมายืนรอข้าวพันธุ์จนได้ค่ะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีใจอะไรเบอร์นั้นก็ไม่รู้ค่ะ ไปค่ะ ไปเดินชมบรรยากาศกันต่อค่ะ ระหว่างนั้นนะคะ บนเวทีก็จะมีการแสดงความสามารถของเด็กๆอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยซุ้มนี้เลยค่ะ หนุ่มหล่อพี่สาวคนสวยค่ะ สหวิทยาเขตนเรศวรนั่นเองค่ะ บรรยากาศภายในงานแต่ละซุ้มคืออลังการงานสร้างมากเลยค่ะครูอ้ายขอตัวไปกินข้าวพันห่อก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ